อ่ะอิงฟ้าอัปเดตความพร้อมหน่อยลูกจะไปแล้วเดือนตุลานี้
ก็ถ้าใจก็คือพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ ก็แต่
อืม
อืม
ว่าเหลือในเรื่องของการเตรียมพร้อมที่แบบว่าอาจจะต้องแบบหนักแน่นมากขึ้นที่ยังมองว่ายังได้อีกไปได้อีกอะไรเงี้ยคือเรื่องของการเดินแล้วก็ภาษาในเดือนหน้าก็เตรียมพร้อมตารางแน่นค่ะ
อืม อืม อย่างภาพชุดว่ายน้ำที่ปล่อยออกมากับชุดราตรีเนี่ยมันเป็นภาพ
อือฮึ
portrait ที่ทางกองไทยตั้งใจส่งให้กองใหญ่ไหมอ่ะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อันนั้นแค่น้ำจิ้มที่เราเคยถ่ายไว้แล้วแต่
อืม
อืม
ว่า portrait ที่เราจะถ่ายแบบยิ่งใหญ่จริงๆก็คือวันที่หนึ่งกันยาซึ่งเราจะรวมแบบ
อ๋อแปลว่ายัง
อืม
makeup artist แล้วก็รวมถึงเอ่อดีไซเนอร์
วางไว้ประมาณกี่ลุคคะอิงฟ้า
อืม
ก็น่าจะเยอะอยู่ค่ะเราก็เล่นใหญ่อยู่พอสมควร
เออ จะเริ่มปล่อยเมื่อไหร่จะเริ่มปล่อยเมื่อไหร่ปล่อยภาพทีละนิดอะไรอย่าง
จะเลิก ปล่อยให้แบบแฟน ๆได้
อ๋อก็น่าจะ
เงี้ย
ดู
เป็นช่วงเราก็จะมีเวลาเดินเกมของเราอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็น
เอ
อ๋อ
ช่วงเดือนหน้าเนี่ยแหละค่ะ
อ
แปลว่าตอนนี้วางแผนไว้แบบหนักเลยใช่ไหมครับ
อืม
ที่ยังไม่ปล่อยมา
หนักอยู่เหมือนกันค่ะหนักอยู่เหมือนกันเพราะว่าเนี่ยคือด้วยตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสไตลิสต์
อือฮึ
makeup ก็คือแบบเขาก็นำแบบนำเสนอมาให้เราค่อนข้างที่จะเยอะมากๆอะไรเงี้ยเราก็จะแบบเลือกสิ่งที่ดีที่สุด
อืม อืม
ชุด ชุดว่ายน้ำเราจะไปถ่ายแถวไหนอะ?
แล้ว
ชุดว่ายน้ำอันเนี้ยยังไม่แน่ใจเพราะว่าส่วนตัวอาจจะต้องถามทางกองอีกทีเพราะว่าเนื่องจากว่าเจ้าภาพปีนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะนิดหนึ่ง
อืม
เราก็ต้องดูแบบคิดให้รอบคอบก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอันนี้เป็นการยืนยันไหมอิงฟ้าว่าเหมือนการประกวด Miss Grand Inter ปีเนี้ยมันจะแบบว่าเหมือนชุดว่ายน้ำมันเหมือนจะต้องแบบมิดชิดมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาให้พูดไหมเขาให้พูดหรือเปล่า
เนี่ย
อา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 จจะแบบว่าแต่คือยังไงก็ยังมีรอบนี้อยู่ถูกไหม
เอ่อถ้าถ้าถ้าในมุมมองหนูอะหนูคิดว่า
เขาบอกว่าเขาบอกว่ามีนะคะ
มีค่ะมี
อามี
เขาบอกว่ามี
แต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นชุดว่ายน้ำ
อืมเหมือนที่เคยเห็นกันบนเวทีแกรนด์ถูกไหม
อืม อือฮึ
ความเซ็กซี่อะไรอย่างงั้นเนาะ
ใช่แต่ว่าจริงๆ
ค้างไปแล้ว
หนูมองว่าต่อให้ไม่ได้เป็นชุดว่ายน้ำมันก็สามารถแซ่บได้ถ้าเป็นแบบ bodysuit อาจจะเป็น bodysuit รัดรูปหรือเปล่าต้องรอดูค่ะ
อืม อืม
แต่เห็นเขาบอกว่าจะมีการจัดชุดว่ายน้ำแยกเป็นแบบเป็นแบบจัด
เห็นเขาบอกว่ามีแต่ว่าแยก เป็น private
เหมือนจะเป็น
บัตร
เหรอ
ไพรเวต
private
เป็นเป็นเป็น
เลย
อ๋อ
อืม
private เลย
อันนี้หนูก็ยังไม่มั่นไม่ไม่ทราบเหมือนกันไม่มั่นใจ
ลีวานบอกแล้วว่าจะเป็นแบบว่า
ว้าว
แบบแบบ
ก็
private
แล้วตอนนี้เรื่องภาษาเราเป็นไงบ้างเพราะว่าบางคนก็ยังแบบว่านะยังยังแบบว่ายังแบบหวั่นแบบติงเราในเรื่องของภาษาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆมันก็มันก็สื่อสารได้มัน
อือฮึ
อืม
พอสื่อสารได้พอก็ยังเชื่อในสัญชาตญาณการเอาตัวรอดของเราว่า
อือฮึ
อืม
ถ้าเราไปอยู่ตรงนั้นน่ะเราสามารถที่จะสื่อสารกับเพื่อนๆได้แต่ว่าเราอาจจะไม่ได้แบบเป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบว่าเหมือนกับว่าเป็นแบบเจ้าของภาษาอะไร
อืม
อือฮึ
อย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม
แน่นอนว่ามันก็ยังอย่างที่บอกว่ายังได้อีกก็เดือนหน้าเราก็อัดตารางแน่นเช่นเดียวกันก็คือไม่ว่าจะเป็นออนไลน์เรียนออนไลน์หรือว่าเรียนแบบตารางเรียนที่เรียนกับคุณครูต่างชาติจริงๆ
อืม
แต่ถ้าเราสมมุติว่าเราได้ตอบคำถามแล้วเราจะขอล่ามไหม
อะไรเงี้ย
ขึ้นมาช่วย
คิดว่าไม่ค่ะ
อืม
อืมครับ
อย่างเราก็ถือว่าแบบว่าเป็น
ลองฟังคำถามดูก่อนอะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าเราเราเพื่อความชัวร์จริงๆถ้าเราไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็ใช้ล่าม
เราก็ใช้ล่ามดีกว่า
safe ดีกว่าเพราะว่า
อืมแต่เราก็
จริงๆมันไม่ใช่แค่เราที่ที่ไม่ได้อาจจะไม่ได้เป๊ะภาษาอังกฤษยังมีอีก
อืม
ประเทศอื่นก็มีใช่แถบละแถบ
หลายๆประเทศที่เขาก็ ใช้ล่ามเช่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
อืม อิงฟ้าวันนี้เรามาเปิดตัวมงกุฎมิสแกรนด์กรุงเทพมหานครซึ่งเราก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่เราอยากฝากอะไรถึงรุ่นน้องบ้างสำหรับปีนี้บ้างคะ
ก็อยากจะให้ทำให้เต็มที่ค่ะ แล้วก็พยายามควักความเป็นตัวเองออกมาให้ได้ที่สุด เพราะหนูเชื่อว่าไม่ว่าจะเป็น พี ดี หรือว่าจะเป็นบอสเนี้ยเขามองหาอะไรที่มันมีความต่าง พยายามพยายามอย่าเดินตามเส้นทางที่ที่แบบมีคนเดินไปแล้วอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราจำไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะจำได้นั่นคือเสน่ห์ความเป็นตัวเองก็คือดึงออกมาให้ได้มากที่สุดความสามารถในการเป็นนางงาม แล้วก็ความสามารถที่จะสามารถทำให้คนจำได้
อืม
อือฮึ
เช่นเดียวกัน
อืม อวยพรน้องๆนิดนึง
ขอแป๊บแป๊บนึงนะพี่ขอย้อนกลับเรื่องเรื่องแบบว่าเอ่อลุคแต่ละลุคในการไปประกวดอย่างชุดราตรีอย่างเงี้ยมีการคุยรายละเอียดไหมครับว่าจะเป็นสีไหนอะไรยังไงแบบเนี้ย
อ่า
อ๋อ
ห้องเสื้อเยอะมากตอนนี้
มีคร่าวๆใช่ห้องเสื้อเยอะมากค่ะเราก็เลยเรายังไม่ได้เคาะว่า
ห้องเสื้อเยอะมาก จะเป็นแบบไหน
จะเป็นแบรนด์ไหน อาจจะมีการประชุมกันครั้งใหญ่ในเดือนหน้าเนี่ยค่ะ
อืม
ต้นเดือนเลย
เราต้องเลือกอีกทีหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ เพราะว่าอยากจะเลือกที่ดีที่สุดจริงๆ
อย่างหลายๆคนก็บอกว่าเอ้ยอิงฟ้าแบบสีแบบสีทองเนาะนำนำโชคอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นสี
เออ
สีเขียวต้องสีเขียว
ทองอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เดี๋ยวไหนอีกแล้ว
เท่านั้น ต้องสีเขียวเท่านั้น
ต้องมารอลุ้นดู แต่ว่าจริงๆ หนูก็ไม่ได้ดูเรื่องของมูนะคะ จะดูด้วยความเราชอบมากกว่า ที่เราใส่แล้วเรามั่นใจ
จะ จะมีแบบว่ามูไหมแบบว่าดูไหมว่าเอ้ยสีไหนเป็นสีแบบ
สีตามสีตาม
เออสีนำโชคอะไรอย่างเงี้
สีนำโชคของ
ตามวันอย่าง
ย
เราอะไรอย่างเงี้ย
เงี้ยเนาะ
หนูว่าไม่ แต่ว่าเอ่อพี่เลี้ยงไม่แน่ <laughs> พี่เลี้ยงไม่แน่
<laughs> ก็เรียกว่าสวยห้าสิบมูห้าสิบแล้วเออ
อาจอาจจะด้วยอาจจะด้วย
อ่ะฝากฝากน้องๆหน่อยฝากเวทีมิสแกรนด์กรุงเทพหน่อยค่ะ
อ๋อ ก็เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจให้ทุกคนค่ะทำให้เต็มที่นะคะ การเป็น Miss Grand กรุงเทพเห็นแน่นอนว่า ด้วยความที่เราผ่านไปแล้วจะเข้าใจเลยว่ามันค่อนข้างที่จะยาก เดินก็เป็นคนแรกด้วย จะทำยังไงให้คนไม่ลืมเรา อันนั้นคือสิ่งที่อาจจะต้องทำการบ้านเยอะมากกว่าหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็มันไม่มีอะไรยากเกินเกินความพยายามสู้ๆค่ะเป็นกำลังใจให้
โอเคขอบคุณมากค่ะ
โอเคค่ะ